น้ำพริกหวานสะเดาสูตรโบราณ มาดูส่วนผสมก่อนค่ะ ถั่วลิสงคั่ว หัวกะทิ น้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ กะปิย่างค่ะ หอมกระเทียม อาจจะสงสัยว่าทำไมใส่พริกขี้หนูน้อยจัง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ จะใส่ถั่วลิสงคั่วไปตำก่อน ใส่สัก3ช้อนนะคะ 3ช้อนกินข้าวแบบเนี้ย ไม่ถึงช้อนดีค่ะ ใส่ลงไปหมดดีกว่า ตำถั่วลิสงคั่วละเอียดแล้วก็ใส่หอม ใส่กระเทียม ใส่พริกขี้หนูลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตำอีก ตำให้ละเอียดก่อน น้ำพริกสะเดาสูตรนี้เน้นความหวานมันนะคะ ไม่ต้องการให้เผ็ดก็เลยใส่พริกน้อย หอมกระเทียมก็ใส่แค่พอดีค่ะ ไม่ต้องการให้มีกลิ่นฉุนมาก เสร็จแล้วก็จะใส่กะปิลงไป กะปินี้จะใส่สัก ยังใส่ไม่หมด เหลือไว้นิดนึงค่ะ เหลือไว้นิดนึง เดี๋ยวต้องชิมก่อน ถ้ายังไงเดี๋ยวเติมทีหลังได้ค่ะ น้ำมะพร้าวอันนี้ น้ำตาลก็เหมือนกัน ถ้า เดี๋ยวค่อยชิมทีหลังได้ ใส่หัวกะทิ 1 2 3 น้ำมะขามเปียก 1 2 เดี๋ยวต้องชิมก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันก่อน จะเติมกะปิแล้วก็น้ำตาลปี๊บที่เหลือลงไปให้หมดเลย ก็ใส่ หัวกะทิไปละลายก่อนนะคะ ใช้เป็นหัวกะทิคั้นสดค่ะ ถ้าไม่สะดวกก็ใช้เป็นกะทิกล่องก็ได้ เทใส่ลงไปหมดเลยค่ะ เพิ่ม มะขามเปียกลงไปอีกช้อนหนึ่ง กะทิลงไปอีก รสชาติของน้ำพริกหวานสะเดา ก็จะมีความ หอม ก็คือหอมหัวกะทิอะ หอมหวานเค็มแล้วก็มันๆค่ะ จะอร่อย เมื่อกินคู่กับสะเดาเนี่ยทำให้สะเดาเขามีรสชาติแบบกลมกล่อมไม่ขม น้ำพริกสะเดาสูตรนี้เคยกินไหมคะ อร่อยนะคะ เป็นสูตรโบราณนะ เป็นน้ำพริกหวานสะเดาสูตรโบราณค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่เกลือลงไป จับก้านเขาแบบนี้ พอแล้วไม่ต้องลวกนาน ลองนำไปทำดูนะคะ ชิมก่อนแล้วก็ปรับรสชาติเพิ่มได้ตามชอบ ขอบคุณที่รับชมค่ะ